วิธีตรวจสอบผลการเลือกตั้ง สองห้าหกหก นะครับผมโดยผ่านเว็บไซต์แบบเรียลไทม์เป็นปัจจุบันมากเลยครับ อัปเดตข้อมูลตลอดเลยจะเป็นยังไง เราไปตามชมพร้อมกันเลยครับผม และชุดข้อมูลนั้นเขาก็จะมีทั้งส่วนของข้อมูลของกกตนะครับ ตรงนี้ข้อมูลกกตข้อมูลจากสื่อแล้วก็อัตโนมัตินะครับ เราสามารถเลือกที่จะเลือกเป็นกกตสื่อหรือว่าหรือว่าให้อัตโนมัติก็ได้ท่านผู้ชม ถือว่าเรียลไทม์มากๆเลยนะครับผมเว็บไซต์ที่เข้าก็ไม่ยากนะครับ โดยแนะนำไปที่แอปพลิเคชัน Chrome ของเรานะครับ แอป Chrome ของเราตัวนี้นะครับ เข้าแอป Chrome ปุ๊บนะครับผม เข้าไปแล้วปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ท่านผู้ชม บางทีมันจะขึ้น Google ก่อนใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้น Google ก่อน แล้วก็กดที่กดค้นหานะครับ พิมพ์ที่เว็บไซต์นะครับเป็น election นะครับ E L E C T I O N สองห้าหกหก dot นะครับ the standard นะครับผม T H E S T A N D A R D dot co นะครับผมอ่าแล้วก็กด go นะครับผมอ่าอันนี้เป็นการค้นหานะครับ ก็จะเป็น election สองห้าหกหก dot the standard dot co นะครับผม เว็บไซต์นี้เลยนะครับอ่าพอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้อมูลในส่วนของ จะขึ้นว่าอัตโนมัติตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็เลือกอัตโนมัติ หรือถ้าเราจะเลือกอ่ากกตแล้วก็กดที่กกตได้นะครับโอเค ถ้าเลือกกกตนะครับ จะมีด้านล่างข้อมูลว่าตอนนี้นับไปแล้วกี่ใบนะครับผม ตอนนี้นับไปแล้วหนึ่งล้านหกแสนกว่าใบจากข้อมูลของกกตนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมก็คือว่าถ้าเราจะสนใจว่าเลือกดูพรรคไหนว่ามีรายชื่อเท่าไหร่ก็ต้องเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ท่านผู้ชม มันจะมีส่วนของว่าเขตของท่านนะครับ ผมได้สสท่านใดนะครับ อย่างผมอยู่จังหวัดลำพูนเขตหนึ่งนะครับผมปึ๊บนะครับลำพูนเขตหนึ่งนะครับ เลื่อนไปที่ไปหาจังหวัดของท่านนะครับ ก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็จะเจอจังหวัดของท่าน อย่างลำพูนเขตหนึ่งเนี่ยเขตหนึ่งจะเป็นเหมือนจะเป็นพรรคก้าวไกลนะแล้วก็ตอนนี้นับไปแล้วกี่คะแนนนะครับ ผมนับไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่านับไปแล้ว สี่พันเจ็ดร้อย นะครับตรงนี้ด้านล่าง สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ใบ คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ แสดงว่าข้อมูลยังไม่นิ่งนะครับผมข้อมูลยังไม่นิ่ง ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ <laughs> ก็คือต้องลองดูต่อว่าอาจจะผลคะแนนออกมาจะเป็นยังไง เราก็ติดตามแบบนี้ท่านผู้ชมว่าท่านอยู่ในเขตไหน ปัจจุบันทั้งหมดมีการได้สสไปแล้วกี่คน อย่างเช่นเพื่อไทยตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ที่ประมาณช่วงเวลานะครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตอนนี้เพื่อไทยได้ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ที่นั่ง แล้วก็พรรคก้าวไกลได้ไปที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่ง โดยประมาณยังไม่เป็นทางการนะครับ ต้องรอการนับคะแนนจนเสร็จหย่อนเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้นับไปแล้วประมาณ สอง ล้านกว่า นี่จะอัปเดตข้อมูลตลอดเลยนะครับ เมื่อกี้เราล้านหกใช่ไหมครับ พอสักครู่หนึ่งก็ปรับไปแล้วที่ล้านสองล้านเอ็ดแล้วนะครับผมสองล้านหนึ่งแสนกว่าใบแล้วนะครับ ถือว่าเยอะมากๆท่านผู้ชมติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับผลการเลือกตั้งนะครับผมเว็บไซต์ก็คือ election สองห้า ห้าหกหก ดอท เดอะสแตนดาร์ด ดอท ซี โอ นะครับ ตรงนี้นะครับผม เว็บไซต์นี้นะครับ ก็กดเข้าไปกันได้ท่านผู้ชม โอเค ไปดูผลกันได้นะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีวิธีการต่างๆครับผม แล้วก็เรามาลุ้นผลการเลือกตั้งสสนะครับห้าร้อยที่นั่งทั่วไทยกันกับ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เลือกตั้งไปแล้วก็มาติดตามผลกันนะครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ